ยังคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kimmi นะคะทุกคน วันนี้คิมอยู่ในนานะคะ คิมจะพาทุกคนมา เก็บหอยเชอรี่ค่ะอุ้ยนู่นมันกำลังเดินอยู่ พูดแล้วก็ไป เตรียมถุง เราต้อง ถอดเกิบนะคะ
ภาษาไทยใหญ่พูดว่าอะไรคะ
เอา ถอดแค่ตีน <laughs> นี่ค่ะทุกคนหอยเชอรี่ใครชอบกินบ้างคะ อันนี้คือเขาดำนาเสร็จแล้วนะคะ ก็คือจะมีหอยเนี่ยจะมากินต้นข้าวนะคะเขาก็จะให้แบบเก็บออก เราก็จะเก็บเอาไปต้มแล้วก็ ไปกินกับน้ำจิ้มสามรสนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปหาทางนู้นเลยทางนี้คนเขาน่าจะเก็บกันแล้วอะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูว่าเราจะเก็บได้เต็มถุงไหม เดี๋ยวเราจะเดินไปทางโน้นนะคะ ทำไมตรงนี้น้ำแห้งเหรอ นี่ค่ะทุกคน อุ๊ย นี่ตุยแล้ว นั่นไงนั่นตุยยังน่าจะตุยแล้ว นี่ค่ะทุกคนอันนี้ลูกใหญ่เลย
ว้าว
ไข่ถุง
ตัวบิ๊กบิ๊กเลย
นี่ค่ะโอ้ เจ็บ เหยียบโดนนุช ทุกคนเราจะลงไปเก็บตรงนี้ นี่ค่ะเห็นไหมมันกำลังเดินอยู่ <laughs> นี่ค่ะ นี่ก็คือ ไข่ของหอยเชอรี่นะคะทุกคน เนี่ยไข่เยอะมาก ตามขอบนาอย่างเงี้ย
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
อุ้ยเราเจอหอยนี่ด้วย หอยสัง แต่ตุยแล้ว นี่ทุกคน เยอะมาก แต่มันยังเล็กอยู่อ่ะ มีปูด้วย มีปูด้วยฉันเจอ ปูหรือกุ้งเนี่ย เนี่ย อันนี้คืออะไรเขาเรียกตัวอะไร กุ้งปะ
แมงดา เอออีนิ่มอีนิ่ม
แมงดาเหรอ อีนิ่ม <laughs> อีนิ่ม <laughs> นี่ค่ะ มันอยู่ในน้ำเหรอ
เออ
นี่
อ๋อ
ได้เยอะแหละ นี่ค่ะ มันมีกลิ่นยังไงกลิ่นโคลน เดินอยู่ใช่ไหม โดนเลย โอ้นี่ไง หอยเชอรี่ นี่ค่ะ โอ๊ย ติ โอ๊ยกางเกงเปียก นี่ค่ะ
ว้าว
ตัวตุ่มๆเลย แป๊บนึงนะ กางเกงเปียก กางเกงเปียกอีกแล้ว
ไม่เป็นไรเปลี่ยนเลย สวยมากเลยอ่ะ
จริงเหรอฉันใช่ไหม
เออ
อู้มันเหยียบโดนอะไรวะ คืนก่อนแล้วกัน ว้าว เหมือนเป็นหลุมเข้าไปเลยเจออันนี้ด้วย เครียด ได้แต่ลมอีกแล้วมั้ง เครียดค่ะ นี่จ้า ไว้ เยอะมากอะข้างในนู้น นี่
ว้ายอุ้ย ใหญ่มาก
ใช่ไหม หอยใหญ่มาก เว้ย อู้ข้างในมันใหญ่มากเลย นี่ค่ะ หอยจุกๆแต่หอยอันนี้จุกไม่ได้อะเขาบอกว่า มันไม่ใช่หอยจุกนะคะ
ใช่
หอยหนวดยาว หนวดมันยาวมากเลย แต่มันหุบหนวดแล้ว วันนี้เราก็พาทุกคนมาเก็บหอยแล้วก็มาชมบรรยากาศ ก็พี่ๆบางคนนะคะ อาจจะอยู่ในเมืองก็คือจะไม่มีโอกาสได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ ทุกคน คือมองแล้วมันสบายตามาก คือแบบทุ่งนาแบบสุดสุดแบบทุ่งนาเสร็จแล้วก็ภูเขาภูเขาแล้วก็ท้องฟ้าอย่างเงี้ย มัน balance กันมากเลยทุกคนแล้วก็สวยมาก พูดแล้วก็ไปเก็บหอยต่อ ตรงนี้เยอะ แต่ตัวใหญ่ๆจะอยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเก็บข้างในไว้มันได้อุ้ยหอยมันยังไม่ค่อยโต หอยมันยังเล็กอยู่นะคะว้ายเหมือนมันดูดมืออะ เวลาไปจับโดนมันอะดูเฮ้ยทุกคนอยากให้ทุกคนเห็นอันนี้ คือหอยกินหอยอะทุกคนเคยเห็นไหม หอยกินหอยก็คือ หอยตัวใหญ่ก็ใช่ไหมหรือว่าเป็นฝาแฝดไม่รู้
น่าจะเป็นฝาแฝดพี่น้องโอ้ยดูแล้วเป็นแฟนกัน
<laughs> เขากำลังอะไรกันอยู่หรือเปล่า ใช่ไหม
แรงมาก
หรือว่าไม่ใช่เก็บเอง
เขามี something
<laughs> เนี่ยทุกคน วางนี้ก่อนแล้วกัน เนี่ยเขาแบบดูดกันอย่างเนี้ยโอ้
โอ้ย
เขาน่าจะผสมพันธุ์กันจริงๆนั่นแหละถ้าอย่างนั้นอ่ะ
อืม
ใครรู้บ้างทุกคนนี้มันคืออะไร โอ้นี่ไงมันหุบอันนั้นมันลงละ <laughs> น่าจะใช่นะคะโอ้ยแต่นี้ก็เยอะมากอ่ะ มันเยอะมากอ่ะ มันอันนี้กันอีกละ
Something.
นี่ฉันอุ๊ย <laughs> ตกเฉยน่าจะเขินแหละ คู่นี้น่าจะเขินนะคะ อันนี้แบบโชว์ตุดนิดเดียว แต่ฉันเห็นเธอ มันไกลไปไหม ฉันจะเลือกเอาที่หอยใหญ่ๆ หอยเล็กๆไม่เอา น่าจะกินไม่ลง เด้อเด้อเด้อ อะไรนะเพลงอิงฟ้า โอ้อันนี้เป็นหอยอันนี้หรือเปล่า หอยจุ๊บ รู้สึกหิวข้าวแล้วอะ นี่ค่ะทุกคนวันนี้เราก็ได้หอยเยอะแหละ ประมาณครึ่งโล ไม่สี่1 โลแล้วแหละเพราะว่าเยอะมาก ดูวิวสวยมากทุกคน ท้องฟ้าครึ้มๆนะคะ อันนี้คือแปะสิวนะคะทุกคน ค่ะ เอาบรรยากาศสวยๆทุ่งนาแบบนี้มาฝากพี่ๆที่อยู่กรุงเทพกันนะคะทุกคน สวยมาก นี่ค่ะทุกคนวันนี้เราก็ได้หอย พอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ กลับไปต้มกิน เราต้องเอาไปไว้ก่อนค้างคืนนะคะ เอาไปแช่น้ำไว้เพื่อให้เขาคายขี้ดินก่อน1 คืนนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราก็จะเอาไปต้ม แล้วก็ แกะออก หอยเชอรี่เนี่ยเราต้องแกะออกแล้วก็เอาที่ตูดมันออก เพราะว่าเขาไม่กินตูดมัน <laughs> แล้วก็มาจิ้มน้ำจิ้ม3 รสคิดแล้วก็แบบหิวแล้วทุกคนสำหรับวันนี้นะคะคิมก็จะขอตัวลาทุกคนไปตรงนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คิมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอลาทุกคนไป กับ ภาพพื้นหลังแบบเขียวขจีแล้วก็ท้องฟ้าอันสดใสนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ มีอันนั้นด้วยสุกร เคยได้ยินเสียงสุกร
คืออะไรสุกร
หมู